Having all the time, but even they know that I miss you. You stay on my mind, yeah, yeah. Stay wasting my time, uh.
พี่เดล
อืม
ตังค์ในบัญชีเราไม่เหลือสักบาทแล้วพี่นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้มาถอนเงินที่นี่เพราะที่เหลือเราจะปล้น
เฮ้ยเอาดิไม่เหลือแล้วเหมือนกันไปปล้นดีกว่า
มา ไม่เหลือแล้วพี่พี่ผมสงสัยว่ะเราจะได้ใช้บัตรเครดิตนี้อีกตอนไหนเราจะหักทิ้งเลยหลังจากถอนตังค์เสร็จ
ทำไมอะ โอ้พี่ว่าหักทิ้งดีกว่าน่าจะไม่ได้ใช้อีกแล้วล่ะ
เออเราไปถอนเงินครั้งสุดท้ายก่อนดีกว่าคิดว่าในนี้มีตังค์อยู่กี่บาท
เฮ้ยพี่ว่าเยอะนะนี่มันธนาคารแห่งเดียวในหมู่บ้านเราเลยนะ
ไม่ผมหมายถึงในในบัตรเราอะมีกี่บาท
อ๋ออ๋อ
<chuckles>
บัตรเราน่าจะมีอยู่สักร้อยสองร้อยแหละ
เออสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เออผมจะมาถอนตังค์ครับผมช่วยช่วยช่วยเช็คเช็คตังค์ในบัตรให้ผมหน่อยครับเออจะเหลืออยู่กี่บาทวะ
อืม เราเราจะต้องลุ้นกับบัตรนี้ไหมเนี่ยโชว์ว่าเรามีเท่าไหร่
น่าจะใช่นะ
อา อา ในบัตรนี้มี มีเหลือทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ
สองร้อย
โอ้โหสองร้อยโชว์ <laughs> จะเอาไปใช้อะไรได้เนี่ย
<chuckles> ผมผมผมถอนเลยครับ
ถอนเลยใช่ไหมคะ?
ถอนถอนเลยครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวอันนี้จะไปเอาเงินหลังร้าน
ครับผม
โชว์สองร้อยเรากินก๋วยเตี๋ยวมื้อเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวที่ไหนมันร้อยวะพี่เราเราเราซื้อมาม่ามานั่งกินกันก็ได้นะ
เออเออซื้อมาม่าที่ร้านก็ได้ว่าแต่จะจะทำการนั้นตอนไหนล่ะ
ฮะอะไรเหรอ
จะมาปล้นไม่ใช่เหรอ
ไม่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 เราเป็นคนดีไงพี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราติดคุกอ่ะเดี๋ยวไม่คุ้ม
โอ้จบแล้วพี่อุตส่าห์แบบว่าเตรียมใจจะมาปล้นโอ้อะไรวะ
โอ้ยไม่เอาพี่เราโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ย กล้องวงจรปิดมีไหมไม่มีโอเค
ไม่เอาพี่เดี๋ยว
ค่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอ๋อนี่ไงมาแล้ว
เพราะว่าเงินสดที่ธนาคารหมดน่ะค่ะ อา เพราะฉะนั้น อันทางนี้ได้ไปปรับบางอย่าง ซึ่งเป็นการที่ว่าให้ใช้บัตรรูดได้เลยค่ะ แต่ละร้านมีบัตรรูดอยู่
อ๋อ
น่าสนใจ
โอเคขอบคุณครับผมไปกลับบ้านกัน
ไปกลับบ้านดีกว่า
เจอเจอกันครับผมโอ้ยเดี๋ยวต้องวางแผนแล้วพี่เรามีตังค์แค่นี้มันไม่พอใช้
ไอโชว์ ธนาคารมันหลอกเราหรือเปล่าเปิดไปเมื่อกี้นี่ทองอลามเลยนะ
<chuckles> อ๋อมีแต่ทองไงไม่มีเงิน
อ๋ออุ้ยอุ้ยชนเสา
<laughs>
ไปเราไปกันดีกว่ากลับบ้านซื้อมาม่ากิน
ไป โอ้ยชีวิตมันเศร้าเหลือตังค์ทั้งบัญชีสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
แต่เรากินมาม่าได้หลายมื้อเลยนะเออ
เออเออ
เออเออพ่อแม่ผมอยู่ไหนพ่อแม่ผมอยู่ไหน
พี่ คนแก่แคระที่ไหนมายืนถือไม้เท้าแถวนี้เนี่ย
เออตัวเล็กนิดเดียว
เออ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันร้องทำไมอะไอ้หนูร้องทำไมเนี่ยไม่ไม่เราเราเขาแก่แล้วนี่เราต้องเรียกลุง
เออ
เออ
เออลุงลุงแคะครับ
ลุงครับ
<chuckles> ลุงแคะคุณ
เออเว้ย
ร้องไห้ทำไม
ลุงไม่ใช่ลุงไม่ใช่ลุงเออ
เอาไม่ใช่ลุงเหรอเออเออมัน
เอา
พ่อแม่ผมอยู่ไหน
อ๋อเป็นเด็กเป็นเด็กอ๋อพ่อแม่ผมแล้วแล้วพี่จะไปรู้
จะไปรู้ไหมเนี่ย
เออแล้วจะไปรู้ไหมเนี่ย
เออเออ
เออ ชีวิตมันเศร้าจังพี่เรามีตังค์ไม่พอเราต้องมาเลี้ยงเด็กอีกเหรอ
อืม มาเอ้ยใครบอกว่าจะเลี้ยงอ่ะปล่อยไปดิ
เออ
เออไปกลับบ้าน
ไปไปกลับบ้านดีกว่า
เออ
เออ
<laughs> เอาเอาไม่ได้เหรอ
เออ
หยุดหยุดฮึบฮึบฮึบอ่าเก่งมากฮึบอ่ะไปกลับบ้านกัน
เออ
ไป
โอเค
เออไปไปพักบ้านพี่ก่อนก็ได้กลับบ้านไงเดี๋ยวพาไปเลี้ยงก่อนรอพ่อแม่มารับเนี่ย
พาผมไปไหน อ๋อโอเคโอเคครับโอเคครับ
แล้วพ่อแม่เขาจะรู้ได้ไงว่าอยู่บ้านเราอ่ะ
โอ้ย ไม่พี่เดี๋ยวเราจะมอนไปขาย
อ๋อเออวะดูท่าน่าจะได้หลายแสน
อ่ะไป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 กลับบ้านกลับบ้าน
ไปไปไป
เออแป๊บหนึ่งนะแกเป็นตัวอะไรเนี่ยทำไมคนอะไรมีหัวเป็นนาฬิกา
โอ้ผมเป็น Clock Man ผม
Clock Man อ๋อเป็น Clock Man เออ
ใช่ครับ
แปลกดีแล้ว หลงกับพ่อแม่ได้ไงเนี่ย
ผมไม่รู้อ่ะผมผมกำลังเดินเล่นอยู่อ่ะแล้วผมหันหลังอ่ะผมเห็นอะไรไม่รู้อะผมน่าสนใจหันหลังไปผมหันกลับมาพ่อแม่ผมหายไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ โชว์พ่อแม่เขาอาจจะไม่ถือไม้เท้าก็ได้นะเขาก็เลยเดินเร็วอะ
ฮะ
โอ
<laughs> เอ้งเองถือไม้เท้าทำไมเนี่ยเองแก่แล้วเหรอ
<laughs>
พี่ด่าผมเหรอพี่ด่าผมเหรอเออ
มายังยังยังไม่ได้อย่าว่าอะไรเลย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยกูทำเด็กร้องแล้ว
นี่เอ่อเอาเป็นว่าอยู่ก็ช่วยกันประหยัดประหยัดหน่อยนะพอดีไม่มีตังค์เหลือแล้ว
อืม
โอเคครับ
ปกติที่บ้านกินอะไรเนี่ย
ผมกินเสร็จเลยอ่ะ
กินถ่านหรือเปล่า โอ้โหกินเศษเหล็กนี่เอ่อร้านซ่อมรถคิดว่าน่าจะมีเศษเหล็กนะเราไปหาให้เขาไหม
เนี่ยประตูเนี่ยน่าจะพอกินได้อยู่นะ
เออ
เออนี่นายเธอนายนายลอง test หน่อยดิ
ยอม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 
เฮ้ย
อร่อยไหม
มันมันมันไม่อร่อยอ่ะมีสนิมอ่ะมันมีสนิมมันไม่อร่อ
อร่อยไหม
<laughs>
ย
โอเคกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
โอ้ ไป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 
นี่บ้านเราบ้านหลังใหญ่โตนี่เห็นไหมบ้าน
นี่
โอ้
เนี้ยบ้านหลังนี้
บ้านหลังใหญ่มากแต่เจ้าของไม่มีตังค์
อ๋อบ้านหลังนี้เหรอ โอ้
นี่เดี๋ยวหิวข้าวใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะให้ลองกินข้าวของมนุษย์ให้ดู
ผมกินได้เหรอครับ
กินได้สิอ่านั่ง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 ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ยไม่ลองไม่รู้
โอเคครับโอเคครับ
แล้วถ้าน้องเขากินแล้วน้องก็ตายอ่ะ
เอาเป็นว่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งโอเคเออในตู้เย็นมีอ่าเอ่อเอาครัวซองไหมหรือ
<laughs> อุ้ย นมวัวไหมน้อง
เอ่อไส้กรอกไหม
นมวัว
อ่าลองไส้กรอกอันนี้อ่ะกินง่ายสุดแล้ว
โอ้ผมกินไงอ่ะ
อ่าอ้าปากแล้วก็ยัดเข้าไป
อย่ากัดนะไส้กรอกอ่ะยัดเข้าไปให้สุดเลย
ผมผมไม่มีปากอ่ะผมผมเออ
เอออย่ากัดนะอย่ากัดนะ
โอ้ โอ้
ใส่เข้าไปให้สุดนะ
โอเค
<laughs>
<laughs> โอเคครับจะลองดู
อร่อยไหมอ่าอ่าใส่เข้าไป
อ่าถ้ามันไม่ลงคอก็เอานมไปดื่มนี่
อยู่
อ่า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 ให้ให้ให้มันไอ้นี้ง่ายๆหน่อยกินง่าย
โอ้ โอ้
เออ
ๆอร่อยไหมอร่อยไหม
โอ้ อร่อยครับ
เออดี
เหล็กอร่อยกว่า
อร่อยกว่าเหล็กไหม
เหล็กอร่อยกว่าครับ
เอา
เอาเอาเอา
เอาอะไรวะเนี่ย
นั้นเอ่อเอางี้เองจะนอนไหนคือบ้านนี้มันมีแค่สองเตียง
บ้านมีสองเตียงผมผมไม่รู้อ่ะผมผมเพิ่งเข้าบ้านมาผมจะนอนไหน
อ่าให้ให้นอนโซฟาเลยไหมเนี่ยตรงเนี้ยผม
อ่ะนอนนอนนอนโซฟาเนี่ย
นอนเหรอ
ผมเช็ดเท้าตรงนี้ก็นอนได้นะฮะ
ที่เก่าพี่เดียวเนี่ย
อ๋อ
นี่นี่ตรงนี้นุ่มกว่า
โอ้
เออ
นี่นี่นี่ในนี้เย็นกว่าในนี้เย็นกว่า
โอ้ เห็นหมาเห็นผมเป็นหมาต้อนรับเหรอเนี่ย
นี่ในนี้เย็นกว่าไอ้หนู เออเออเอนอนในนี้นะเอนอนในนี้นะพี่พี่พี่เดียวมานี่หน่อย
อืมไปไปไปปิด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 
เองอยู่ในนี้นะอ่าไปไป
ไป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 ปิดปิด
โอเคครับ
ปิดปิดปิด
ปิดปิดปิดไปคุยกันข้างบนไปคุยกันข้างบน
พี่เดียวเออไปคุยด้านบน
เดี๋ยวมันได้ยิน
อะไรเนี่ยเดี๋ยวมันคนอะไรมีหัวเป็นนาฬิกาเนี่ยแล้วพ่อแม่ไปไหน
เอออะไรวะแล้วเราเราจะหาพ่อแม่ยังไงเนี่ย
นั่นสิเออเรานั่นดิเราจะทำยังไงดี
ใช่เราควรทำยังไง
เราลองไปห้างไหม
ห้างไปทำไม
เผื่อพ่อแม่เขาอาจจะไปเที่ยวห้างอะไรเงี้ย
<laughs> พ่อแม่ก็จะไปเที่ยวห้างถ้ารู้ว่าลูกตัวเองหายเหรอ
เขาไม่เขาอาจตอนแรกอาจจะชวนลูกไปห้างก็ได้แล้วแล้วลูกก็หลหาย
เฮ้ยเออลองดูก็ได้นะ
เออไปไปไปนี่ไอเจ้า
ไปไป
Clock Man นี่ไปห้างไหม
ครับ ไปห้างเหรอไปก็ได้ครับ
อ่าอ่า
เออนี่
มีเหล็กไหม
ไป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 
ที่นู่นมีเหล็กนะเออ
อ๋อโอเคครับ
พี่เดว
ฮะ
แย่แล้ว
เราไม่มีรถ
รถเราหายไปไหนล่ะ
ไม่ต้องไม่เป็นไรเดินเอาก็ได้เปลืองน้ำมัน
เดินเออนี่รักโลกเดี๋ยวลืมปิดประตู
เฮ้ย
โอ้ประตูบ้าน
ไปกันดีกว่า
นี่ไป
ที่
ออกกำลังกายหน่อยนะออกกำลังกายพอดีรถหายไปไหนไม่รู้
โอ้ my god
อ่ามาห้างมาห้างเร็วเร็วเร็วรีบมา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 ไปไปไป
นี่กำลังรีบวิ่งไง
อ๋อนี่ไงถึงแล้วห้างห้าง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้นี่ห้างแล้ว
ใหญ่ไหมห้างใหญ่ไหมเคยมาไหม
ใหญ่มากครับโอ้โหไม่เคยมาเลยครับ
โอ้ไม่เคยมาดีแล้วอ่านี่ไง
ไปไป
โอ้สวย
อุ้ย
โอ
มาก
คน้มีคนเยอะอยู่นะเนี่ยวันเนี้ย
สวยมากครับสวยมาก
เฮ้ยรอบที่แล้วไม่มีคนเลยใช่ไหมที่เรามา
ใช่รอบที่แล้วเงียบกิ๊บเลย
นี่ลองหาดูสิเผื่อมีแม่เองอยู่อ่ะนี่เอ่อ
อืม
โอ้
ในนี้หรือเปล่า
ไหนมีแม่ไหม
แม่ผมอยู่ไหนแม่ผมอยู่ไหน
อ๋อ เฮ้ยนั่นไงผู้หญิงนี่อ่านี่ใช่ลูกคุณหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ้าว
อ้าว
แล้วคุณเห็นคนที่เป็นนาฬิกาแบบนี้ไหม
อืม ไม่เห็นเลยค่ะ ในห้างนี้
ไม่เห็นด้วย
โอ้ในห้างก็ไม่เห็นด้วยเอ้ยทำไงดีเนี่ย
เออทำไงดีทำไงดีเออนั่นเดี๋ยวไปที่อื่นก็ได้
เฮ้ยผมอยากได้นี่ผมอยากได้นี่ผมอยากได้
อะไร
ผมอยากได้หมดเลยอ่ะผม
อะอะ
มันคืออะไรอ่ะมาเอามันคืออะไรก่อนอยากได้เนี่ย
ผมอยากได้หมดเลยอ่ะ ผมอยากได้นี่ผมอยากได้นี่อ่ะ
ไม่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 มีตังค์ไม่มีตังค์
ไม่ไม่ไปไปบอกพ่อกับแม่นู่นไป
no no no
เออ
เออ
ผมอยากได้ผมอยากได้ผมอยากได้
เออไปบอกพ่อ ไม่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 คือพี่ไม่มีตังค์แล้วน้อง
เอ้ยอย่าอย่าอย่าดื้ออย่า
เอ
อ่ะ
ดื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเองเองเองแป๊บหนึ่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 งอยู่นิ่งๆเองอย่าดื้อดิอย่าดื้อ
อ เออ ครับ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ เออเออ
ดื้ออย่าดื้อ เองอย่าดื้ออย่าดื้อฮึบหุบปากฮึบ
เร็วเร็วเร็วคุบคุบคุบปากร้านคนอื่นเขาเดี๋ยวคนอื่นรำคาญ
เออ เออเออเดี๋ยวปล่อยให้นอนร้องอยู่ที่นี่นะนอนแผ่ร้องแอนะ
เออ อยากได้อะไรก็บอกพ่อกับแม่ดิ
เออ
เออเดี๋ยวเราไปถามร้านอื่นก็ได้ไปถามร้านอื่น
ขอโทษครับขอโทษ
ไปนั่นน่ะ music อะร้าน music อะมีปะ
ร้าน music เหรอเออลุงลุงลุงเห็นเห็นเห็นใครที่แบบเป็นนาฬิกาแบบนี้ไหมอะลุงพอจะเห็นไหมโอ้ลุงไม่เห็นนะเอออ่ะไม่เห็นนะ
โอเค
เออเดี๋ยวนะเจอฝาแฝด
เฮ้ยลุง
เฮ้ย
โอ้ my god ขอแฟนลุง
แฝดลุง
นี่นี่พี่พนักงานเห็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 นใครแบบเป็นหัวนาฬิกาแบบนี้ไหมไม่น่าจะเห็นนะเงียบแบบเนี้ย
ไม่ไม่ ไม่มีใครเห็นสักคนเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะครับพี่
อันนี้เปียโนอันนี้คือเปียโน
เปียโนไง
เฮ้ยผมอยากได้อ่ะ
ใช่ เฮ้ย
ไม่มีตังค์โอ้อันนี้เป็นแสนอันนี้อันนี้เป็นแสน
ไม่มีตังค์
โอ้
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์อันนี้ยิ่งไม่ได้เลยเนี่ยไม่มีตังค์เนี่ย
เอออันนี้ผมก็อยากได้ผมผมอยากได้
เออ
โอ้
ไม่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 ไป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 ร้านอื่น
อยากได้ด้วย
ไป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 ออกออกออกเลยออกเลยอย่า
ไปร้านอื่นไปไปไป
เอ้า
อย่าเข้าร้านนี้อย่าเข้าร้านนี้อีก
ออกเลยออกเลยไม่ ไม่เอาไม่เอา
พี่ทำไมพี่จนจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอา <chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่เลี้ยงเลยเนี่ย
ดูดูมันพูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออขอโทษครับขอโทษแล้วครับขอโทษแล้ว
ร้านเสื้อผ้าเหรอ
เออ ร้านเสื้อผ้าเขาไม่เปิดหรอวันนี้เห็นคนเงียบมากเลย
เฮ้ยเอ็งอะอยากเปลี่ยนหมวกไหม
เออ <chuckles> เปลี่ยนหมวกไหม
เดี๋ยวเอาหมวกไปขายต่อ น่าจะได้กำไรดีอยู่นะโชว์
โอ้ เออ
ลองเปลี่ยนไหมอยากลองเปลี่ยนหมวกไหม
จะเปลี่ยนเปลี่ยนดูก็ได้ครับ
ไม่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 มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่ต้องเปลี่ยนออกมาออกมา <chuckles>
เออ โอเคผมไม่เปลี่ยนก็ได้ ยอมแล้ว
เออแล้ว แล้วชั้นบนน่ะชั้นบนคิดว่าจะมีไหม
ก็ลองขึ้นไปดูสิ
เอ้ยแม่เองหายไปไหนเนี่ยลืมลูกตัวเองได้ไงเนี่ย
เอ้าชั้นบนเงียบกิ๊บเลยอะ
ชั้นบนยังไม่เปิดให้บริการหรือเปล่าเห็นโล่งเนี่ย
นั่นสิเฮ
เออไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านลองไปหาที่ตลาดไหมเรายังเราเขาอยู่ใกล้ๆตลาดนี่ตอนแรกอะ
เออ แม่ผมอยู่ไหน
ยังไม่ย่อท้ออีกเหรอ
พี่เราจะได้เอาเด็กนี่ออกไปจากชีวิต
เออเออก็ดีนะพี่ว่าเราลองไปธนาคารเอ้ยไม่ใช่ธนาคารไปตลาดดีกว่า
ไล่ผมเหรอ
เออไปตลาดเนี่ยตลาดอยู่ด้านล่างเลยเนี่ยเฮ้ยพี่ทำไมตอนนี้ตลาดเงียบจังเลยอ่ะหรือว่า
พี่ว่ามันเงียบทุกวันนะโช
คนเขากลับบ้านกันหมดแล้ว ผมว่าวันนี้เขาน่าจะกลับบ้านแล้วนะอื
นั่นนะสิมันจะมีคนขายด้วยเหรอ
ม เออเออมันจะมีคนขายด้วยเหรอเนี่ยมันจะเหลือเหรอเออมีใครอยู่ไหมครับ
ฮัลโหล
สนใจขนมไหมคะ
มีใครอยู่ไหมครับเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินเสียงคน
สนใจขนมไหมคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวัสดีครับ
นั่นไงโอ้ยแม่ค้าคนเดียวในตลาด
ขนมค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้ย เออคุณพอจะเห็นอ่าคนตัวสูงสูงที่เป็นนาฬิกาไหมครับ
เอ๊ะ ก็พอเห็นอยู่นะคะ
เอ้ยเอ้ยพอเห็นด้วยเออไปทางไหนเหรอครับ
โอ้ยพอเห็นเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ่อ ถ้าทางใช่ไหม เหมือนจะเป็นอยู่ไปทางหมู่บ้านนะคะ
หมู่
ไปทางหมู่บ้านเอ้าก็ก็ก็ใกล้เรานี่
ใช่ค่ะ ไปในหมู่บ้านเลยค่ะ
หมู่บ้าน ก็ใกล้ๆเลยนี่
เออไปกลับหมู่บ้านกันเออขอบคุณครับผม
ไปกลับขอบคุณมากครับไป
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ยพ่อแม่เองลืมเองจริงๆไหมเนี่ยคิดว่าน่าจะลืมจริงๆนะเนี่ยสู้ๆนะเองเองโดนพ่อแม่ทิ้งแล้วอ่ะ
เฮ้ยพ่อผม เออ
เฮ้ยอย่าทำเด็กร้อง
ไม่ <chuckles> เดี๋ยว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 ฮึบก่อนฮึบก่อนเดี๋ยวไอ้หนูบ้านเองอยู่ไหนเนี่ยบ้านเองอยู่ในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
โอ้บ้านผมอ๋อใช่เฮ้ยนั่นไงนั่นไงบ้านผม
เอ้า แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอะ
อ้าวเราไม่บอกตั้งแต่แรกว่าบ้านเองอยู่นี่พี่ก็จะได้ส่งเข้ามาไงวุ่นวาย
เออ เออ
ผม
จริงๆเลย
จะ
ลืม
เนี่ยเองเนี่ย
ลีลา
ผมลืม
ทำคนอื่น
ทำไมเนี่ย
ผมลืม
วุ่นวาย
ลีลาทำไมเนี่ย
ผมเพิ่งนึกได้ ผมเพิ่งนึกได้อ
โอ้โหเพิ่งนึกบ้านตัวเอง
ือ
เอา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 เงียบเงียบเงียบก่อนอ่ะอันนี้บ้านเองแน่ใช่ไหม
ได้บ้าไปแล้ว
ใช่ครับนี่บ้านผม
ทำทำทำโมนะ
มั้ง
เออเอาเอาเอามั้งเลยแย่ละ
เอาโหทำมัวนะไหน
เออถ้าเอง
อืม
กด
มั่วนะ
บ้านผมแหละผมว่าบ้าน
กิ่งกดกิ่งเรียกกดกิ่งเรียก
เออ
ผมแหละ
อุ๊อะ
อ่ะไม่ไม่กดกิ่งเรียกแล้วเข้ามาเลยฮัลโหลครับ
ไม่กดแล้วไม่กดแล้ว
มีใครอยู่ไหมครับ
โอ้
ไปกันนะ
โหล
เออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
Speaker Woman เนี่ย
อ้าวคอก
นี่มัน Speaker Woman
คอก เราไปไหนมา
เออ
แม่หาตั้งนาน เราหนีไปไหนมา
พวกเขาสองคนลักพาตัวผมอะครับแม่เขา
เฮ้ย
ฮะ
ไม่
ลักพาตัว
เฮ้ย
เขาลักพาตัว
ผม
ไม่ไม่ใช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 ่คือคือ
ลูกเหรอ อ้าว
ไม่ไม่ไม่โน
คืออย่างนี้คุณคุณฟังก่อนคือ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 คุณลืมลูกคุณลืมลูกลูกลูกไว้หน้าธนาคาร
ใจเย็นใจเย็น
อืม
คุณอย่าลืมว่าคุณลืมลูกไว้หน้าธนาคาร
จริงเหรอคะ
อ้าว <chuckles> ลืมลูกตัวเอง
เอ้าไม่งั้นคุณจะตามหาทำไมล่ะมาจงมาจริงอะไรล่ะ
อืม
เออ
พอดีว่า อ่า เราฝาก เราอะ เราให้ลูกเราไปเดินเล่น แล้วก็คือเราให้ลูกเราไปเดินเล่นค่ะแล้วแบบ
เอ้า
โอ้โห
อันนี้ก็เลยเวลาแล้ว ก็ไม่คิดว่าน้องเขาจะกลับมานานขนาดนี้ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อืม
เราเราเราขอตังค์เราเอาตังค์เขาไหม
เออเอาดีอุตส่าห์พามาส่ง
ผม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 มีวิธีอ่าไอ้ไอ้งี้ครับคือน้องเขาอ่ะน้องเขาซื้อของเยอะมากเลยใช้ตังค์ผมไปสองพันกว่าบาทอ่ะคุณพอแบบจะให้ผมได้ไหมคือลูกลูก
ไหน
ให้ได้ค่ะให้ได้ให้ได้
คุณซื้อของมาเยอะมากเลยอ่ะอ๋อโอเคครับผมนะขอนะขอด้วยครับขอด้วยครับ
เดี๋ยว ยืนรอสักครู่นะคะ
โอเคครับไอ้หนูเข้าบ้านไปเข้าบ้านอย่าเข้าไปนอน
เข้าบ้านไปเข้าไป
เข้าบ้านไปเข้าไป
โอ้โห
อืม
ไอเด็กดื้อนี่ไปต้องโดนตีสักทีแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ครับผมโอ้ยโอ้ยนี่ไงโหมาก
อันนี้ก็จะเป็น พอไหมคะ
อุ้ย
ของ
พอไหมคะ?
พอพอพอครับพอครับ
พอพอแล้วพอแล้ว
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ไปไปไป
งั้นต้องขอบคุณด้วยนะคะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยรีบไปเลยรีบ
พี่เอล
ไปคอกขึ้นห้อง
ไปเลย
เร็วพี่กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเฮ้ยได้ตังค์ฟรีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แม่แม่แม่
ของชอบเลย
เหมือนเหมือนได้ค่าจ้างเลยอะเลี้ยงเด็กวันหนึ่งอะเออ
เออมาได้ค่าจ้างเลยพาเด็กเดินเล่น เฮ้ย
อุ้ยกลับบ้านดีกว่ามีกินแล้วมีกินแล้ว
อุ๊ยเออมีกินแล้วมีกินทั้งเดือนแล้วนี่ถึงว่าแล้วถึงว่าแล้วไปไปไปมีความสุขแล้วเราไปสั่งข้าวดีกว่า
เยี่ยมต้องต้องแบบนี้ไปสั่งข้าวดีกว่า